อ่าเอวมานานแล้วไม่ได้กินน้ำมานานแล้วถูกขังอยู่ในห้องแคบๆโง่ๆตรงนี้มานานแล้วหลายปีเลย ดูกูดี กูไม่ได้กินน้ำจนกลายเป็นกระดูกเลยเอี่ย เมื่อไหร่จะมีคนมาช่วยกูวะ ไม่มีคนมาช่วยฉันออกมาจากที่นี่แล้ว ช่วยพวกเราช่วยหน่อยพวก โอ้นายถูกทดลองมานานแล้วพวกเราคือพวกกบฏที่ ที่เป็นกบฏของห้องแลบนี้ฉันจะพานายออกไปจากที่นี่ โอ้แล้วอ๋อฉันทำลายกระจกไม่ได้โดยตัวฉันสิอ๋อจริงด้วยโอเค หนึ่งสองสามอ่าอีกรอบหนึ่งสองสามอ่า โอ้ได้แล้ว โอเคเดี๋ยว โอเค โอเคเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะโอ้เออครับอืมอ่านี่ไงทางออก ว้าวนี่ก็ทางออกว้าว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 ทางออกทางออก อ่าทางออกทางออกก็ได้ ขอกินน้ำด้วยกัน โอเค อืม ความจริงฉันไม่ใช่พวกกบฏความจริงฉันเป็นตัวมาเอี่ยเอออะไรกันตีหัวฉันนะโอเคไม่ใช่พวกกบฏแล้วแล้วแกมาทำไม เอามาเปิดเผยความลับฉันมาดูว่าพวกแกเป็นทำไงบ้าง แต่ฉันก็จะจัดการพวกแกโดยการสับหัวอย่างนี้ยังไงล่ะเอาไว้นะ เฮ้ยฮ่าฮ่า แก อ่ะ อ่ะ ว้าวแขนฉัน เเราเราต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ ใช่เราต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ เอ๊ะนี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยเออเตะเลยดีกว่าเออ เฮ้ยอะไรเหรอ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเออฉันก็ไม่รู้อ่ะ เตะมาแรงๆฉันจะได้เหรอ ไอ้นะ โอ้ไม่ไม่ทำไมเขาว่ากลายเป็นอย่างนั้นกันหมดเลยอ่ะ ไม่นะไม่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  ควรจะไม่ใช่อย่างนี้สิ ไม่นะมันเกิดอะไรขึ้น เขียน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  อ๋อเขียน เราต้องทำอะไรสักอย่างก็ชุบชีวิตพวกเขาขึ้นมาสิ เราต้องทำให้ได้เลย เราทำการชุบชีวิตพวกเขาออกมาให้ได้เลย ดูสิพวกเขามา พวกเขาจะกลายเป็น แบบฉันแล้วสินะแต่ว่ามันดำกว่าฉันฮะ เอ๊ะเดี๋ยวเรารู้สึกแบบเอ๊ะเดี๋ยว เอ๊ะทำไมพวกเราคืนชีพเนี่ยเออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าทำไมพวกนายคืนชีพได้นะแล้วทำไมพวกนายดำเกินฉันเนี่ยดูดิดำปืดเลย ดำปืดเลยดูดิ เรียกฉันก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้นะ ฉันคิดว่านะจะพอให้ออกไป ล้างตัวสักหน่อยเนาะ โอเค ฉันเปิดประตูด้านหลังแล้วโอ้ล้างตัวก่อนฮะฮะฮะ มันจะช่วยนายทำไมนี่ โอเคล้างตัวก่อนโอ้โห เอาล้างตัวสินะ ล้างตัว โอ้โหด้วยจมแนว โอ้ใช่เราจมแนว โอ้ลืมไปกูว่าน้ำไม่เป็น ของกระดูกมันว่ายน้ำไม่เป็นนี่หว่าลืมไปเลย อืมโอเค ฉันจะรอดคนเดียวฮะ โอ้ยนายเป็นใครอ่ะขอจับหน่อย ได้ถึงฉันจะขอลองจับตัวนายหน่อยฉันไม่ได้ เห็นเนื้ออย่างนี้มานานละ โอ้โหก็ดีนี่ อ๋อเหรอโอ้นายก็ดีนี่แข็งปกเลยเออเอามือฉันไอ้แกต่อยฉันเหรอ อ๋อ นายไม่เจ็บนะใช่ไหมใช่ฉันไม่เจ็บ จะว่า เออนายน่าจะเป็นกระสอบทรายได้นะเออใช่ฉันไม่หิวด้วยเนาะ โอ้เหรอ นายก็ไม่ง่วงใช่ไหมใช่ฉันไม่ง่วง ฉันไม่ไม่ง่วงใช่ไหม ฉันไม่มีทางง่วงหรอกเนาะ แค่ เว้ยแกไม่ง่วง แล้วก็เออเออเออ เออชุบหัวลงเลย ทำลายหลักฐานก่อนดีกว่าทำลายหลักฐานทำลายหลักฐาน โอ้จิต โอเคเออกูต้องไปไปปลอมตัวไปอยู่จากที่หนึ่ง ปลอมตัวไปแอบอยู่นี่ แอบอยู่นี่ไม่มีใครเห็นแน่นอน ใช่เนียนแน่เอ้ยนายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
But if the world was ending, you come over.
ไม่ไม่ อู้ไปมาทำอะไรตรงนี้นะขอต่อยหน่อยโอ้ เฮ้ยไปไหน ช่วยด้วยฉันว่ายน้ำไม่เป็น เพื่อกว่าจะว่ายน้ำคนนั้นเลย โอ้ตัวตัวตัวบิดเลย แกทำอะไรกับฉันเนี่ย โอ้ขอโทษทีฉันตั้งไว้ เอาท้องฉันตัวจุกเลยเออ แยกชิ้นส่วนออกมาไปประกอบร่างไหม ออกมาประกอบร่างไหม แยกชิ้นส่วนออกมามาสวมใส่ดีกว่า โอเคสวมชุดได้แล้วเออ ได้เอ ข้างหลัง เอามาสวมชุดเออสวมชุดซ้อนข้างล่างด้วยดีกว่าฮ่าฮ่า โอเคฉันใส่ชุด ได้ไหม เราฉันหักอะไรอะไรเนี่ยหักตามด้วย ทำอย่างนี้เลย อืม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  Yeah yeah เออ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  ผมอยากว่ายน้ำว่ะรอบนี้ฉันน่าจะว่ายน้ำไปแล้วแหละ เออเออ เออ เออ ว่ายน้ำแล้วเย่ก็เดิมอีกเออ ดู เอาไหม อ้าฟ้า เอ๊ะ ดูแต่ตัวฉันอ้าโอเค โอ้เจ็บหนักเลยเฮ้ลงมาเจ็บเลย โอเคฉันคิดในใจอยู่ ตอนนี้ฉันคิดในใจอยู่ว่าฉัน จะปลอมตัวจะแฝงตัวให้เนียนที่สุดโอเคฉันขอเดินออกไป จากโรงงานนี้ก่อนนะฉันขอออกไปก่อนนะโอเคโอเค โอเคน่าจะได้แล้วแหละ โอ้ยสุดท้ายออกมาจากที่นั่นได้ฮะ ตอนนี้ฉันจะนั่งอยู่ที่ริมทะเลอย่างนี้ตลอดเวลาเลยแหละ โอ้ยเออเออเออ เกรงตัวสักหน่อยเอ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 โอเค เฮ้ย เย้ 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 โอ้ยรู้สึกแย่มากเลยเป็นไง ว่าเออเออรู้สึกแย่มากเลยขาฉัน ขาฉันเบี้ยวมากเลยดูสิ ช่วยดิแล้วมันก็ขยับเองเออ โอ้ย โอ้ย เนื้อหมด เออเออ เออเดี๋ยว เออ เกี่ยว เราจะไปอยู่ไหน ตกน้ำตรงไหนวะอ๋อนี่ อืมอืม เออเออเออตกน้ำ โอ้ยฉันถึงอ่อนแอขนาดนี้แล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมอยู่ดีตัวฉันเป็นอย่างนี้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ว้าว ว้าวโอ้โห ตัวฉันเป็นอย่างนี้เหรอ อย่าบอกว่ามันคืออาการแพ้น้ำอ่ะ โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อ ชุดชุดโอชุดอ๋อไม่น่าขโมยมาจากนี่เลยอาการแพ้น้ำกำเริบเลยอย่าบอกให้คนคนนี้มันแพ้น้ำ คนนี้กระดูกผุนเลยโอ้ยเวรเจ้าคนนี้มันแพ้แพ้น้ำไม่บอกอ่ะ เออมันจะบอกทำไมวะเราจะสิงร่างมัน เย้ อย่าไปตัวฉันดี ดูสิฉันต่อยกำแพงแตกได้กี่ชั้น เริ่มจากสี่ชั้นก่อนเลยแล้วกันอี เออเออเออ เออเออ เออ เออ เออโอ้ฉันต่อยได้สี่ชั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้วิเศษมากเลยต่อยได้สี่ชั้นเลย ว้าว ต้องการกำแพงจริง เอาล่ะรอบนี้เริ่มจากแผ่นเดียวต่อเลยแล้วกันเอ๊ะทำไมแผ่นเดียวแผ่นนี้มันแปลกๆฮะ เอ๊ะ ทำไมทำไมฉันต่อยไม่เข้าเลยวะ เฮ้ยต่อยไม่เข้าเลยวะ เอ๊ะมันใช่แผ่นเดียวจริงๆอ้าวกูว่าละ มันแปลกเลยอ่าอยู่ ไทเทเนียมนี่หว่า ดูดิกูจะต่อยไทเทเนียมเข้าบอกอ๋อต่อยไทเทเนียมไม่เข้าเลย แร่ไทเทเนียมกูต่อยไม่เข้า แต่ไอ้ปูเนี่ยกูต่อยเข้าได้นะ ตอนแรกไทเทเนียมนี่แหละ เอ๊ะ ไอ้ปูตอนไอ้ไทเทเนียมเนี่ย กูต่อยไม่เข้า มันทำอะไรไม่ได้มันคือแร่ไทเทเนียมมันคือไทเทเนียม กูต่อยไม่เข้าเนี่ยเห็นไหม เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกูยืนได้ไงวะอ๋อเดี๋ยวโชว์โชว์ให้ดูว่ายืนได้ไง คือตอนแรกมันอย่างนี้ใช่ไหม แล้ว ดูตีนนะตีนเนี่ยมันมีที่เกี่ยวอยู่แล้วมันขึ้นขึ้นไปได้ เออให้เจอกูทลายแร่ไปไม่เดียวไม่ได้ เออ กู ดูกูดิ อ๋อชิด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  กูขึ้นก่อนเลย ชิดชิดดูกูดูกู อ๋ออ๋อ ตะกี้กูเป็นอะไรไปวะ เออ เออดีเล่นน้ำดีกว่า ถึงแม้จะเป็นโรคแพ้น้ำก็ตามเถอะ โอ้ตรงนี้หาไม่แพ้สินะโอ้อย่างน้อยก็ไม่หนักเหมือนเดิมเลย เอ๊ะ โอ้อุดอย่างนี้เลยดีกว่า โอ้ เฮ้ยนั่นก็ เฮ้ยไม่ได้วะ โอเคนี่คือสนามประลองวัด ข้าวโพดแมนต้องเจอกับแตงโมแมนเขาจะต่อยกัน ใครจะชนะ เริ่มดูกัน อ่า ข้าวโพดแมนชนะครับผมเย้ เย้ ศึกนี้ข้าวโพดแมนกับ ต้องเจอกับฟักทองแมนนะฮะเออ เดี๋ยวฉันต่อยก่อน จ้า ไอ้ไปต่อยกันเข้าเลยอีกรอบเลย เออ หนึ่งสองฉันยังไม่ลวงไฟ เออ เออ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  เออเออ เออเออ เออ เออ เออฉันชนะฉันชนะเย้ โอ้ข้าวโพดแมนชนะครับผม ศึกนี้ข้าวโพดแมนต้องเจอกับแตงโมแมนสองคนนะแตงโมแมนสู้กันเลยฮะโอเค เฮ้ยเออ เออแน่จริงก็เตะฉันให้โดนสิแน่จริงก็เตะฉันให้โดนสิ เย้ ลบ อ้าอ้า ข้าฉัน เออเออเออ เออนะ เออแน่จริงก็เตะฉันให้โดนสิโอเค เย้เออ เออใช่ใช่อะไรเนี่ย เอาจีนไม่กิน เออเฉียดตีนเลย อันนี้ไม่กินเออเย้ ชนะแล้ว